คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับน้องเฟย์นะครับ น้องเฟย์นะครับ งวดนี้น้องเฟย์ให้มานะครับหนุ่มขอนแก่นน้องเฟย์นะครับสรุปล่างนะครับให้มานะครับ ให้หลักแปดนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดนะครับสายวิ่งสายลูดชอบแปดงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมแปดสาม แปดหก แปดสาม แปดหก แปดสาม แปดหกนะครับ เลขกันนะครับสองหนึ่ง สองเก้า สองหนึ่ง สองเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสรุปล่าง น้องเฟย์หนุ่มขอนแก่นนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับไม่สนดับนะครับน้องเฟย์ไม่สนดับนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับคนโขทัยนะครับ คนโขทัยนะครับ บนนะครับวิ่งให้หลักแปดนะครับชอบแปดจัดกันเลยนะครับท่านผู้ชมชอบแปดงวดนี้นะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดนะครับสายวิ่งสายลูดแปดจัดเลยนะครับ สามตัวให้มาสองชุดนะครับท่านผู้ชม ห้าหกแปด หกแปดเก้า ห้าหกแปด หกแปดเก้า ห้าหกแปด หกแปดเก้านะครับ ล่างนะครับท่านผู้ชมเจ็ดเก้า แปดศูนย์ เจ็ดเก้า แปดศูนย์ เจ็ดเก้า แปดศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนโขทัยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหกธันวาคมหกสี่นี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับชุดสามตัวเน้นๆดอกจันนะครับ ชุดสามตัวดอกจันนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม สี่หนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งสอง สองตัวนะครับ หนึ่งห้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า หนึ่งสองนะครับล่างนะครับท่านผู้ชม ศูนย์สอง เก้าสอง เก้าแปด ศูนย์เก้า ศูนย์สอง เก้าสอง เก้าแปด ศูนย์เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับดอกจันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับโชคดีมีโชคนะครับหมันๆเฮงๆทุกทุกท่านสวัสดีครับ